สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันในสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด ของรายวิชาสังคมศึกษากันแล้วนะคะ อ่า สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรของวิชาสังคมศึกษา ไปดูกันเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของมงคล สามสิบแปด อ่า สามสิบแปด มงคล สามสิบแปด ประการนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่า ถามจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องมงคล สามสิบแปด แล้วเด็กๆจะทำอะไรได้บ้าง เด็กๆก็จะสามารถอธิบายการปฏิบัติตนตามหลักธรรมมงคล สามสิบแปด ได้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องของมงคล สามสิบแปด นั้น เรามาทบทวนกันก่อน ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนในเรื่องของสังคหวัตถุสี่สังคหวัตถุสี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อ่า ประกอบไปด้วยทาน การให้ทาน การบริจาค อ่า การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้อภัย ปิยวาจา การพูดจาดี พูดจาไพเราะ อัตถจริยา การทำตัวให้เป็นประโยชน์ สมานัตตตา การทำตัวให้สม่ำเสมอ เสมอต้น เสมอปลาย ยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ อ่า ให้สมาชิกในกลุ่มนะคะ บอกถึงงานที่ตนเองได้ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองมา คนละหนึ่งอย่าง เอาละค่ะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆก็อยู่บ้านใครบ้านมันเรียนแบบออนไลน์กันนะคะ เด็กๆลองคิดซิว่าตัวเองเนี่ยได้ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองอะไรบ้าง อ่า บางคนก็ตากผ้าช่วยผู้ปกครอง บางคนก็ปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้ช่วยผู้ปกครอง บางคนก็ทำความสะอาดช่วยผู้ปกครอง ทำความสะอาดบ้านใช่ไหมคะ คำถามนะคะ ถามว่านักเรียนจะมีวิธีการแสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่อย่างไรบ้าง ทำได้อย่างไร ง่ายๆเลยเราเป็นเด็กใช่ไหมคะ เราจะแสดงความกตัญญูต่อผู้ปกครองก็ต้องเป็นเด็กดีและก็ตั้งใจเรียนนะคะ มาดูความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่และครอบครัวกัน คำว่ากตัญญูคืออะไร กตัญญูคือการสำนึกในคุณความดีของผู้อื่นที่มีต่อตนเอง ไม่ใช่เฉพาะพ่อแม่นะคะ ของผู้อื่นที่มีต่อตนเอง อ่า แต่ ตอนนี้เราพูดถึงพ่อแม่และครอบครัวก่อนนะคะ อ่า แล้วต่อว่ายังไง แล้วก็ต่อว่าและเมื่อสำนึกในคุณความดีแล้ว ก็ตอบแทนคุณความดีของผู้นั้นด้วย เรียกว่ากตเวที กตัญญูคือการสำนึกรู้คุณ กตเวทีคือการตอบแทนคุณนะคะ เด็กๆ อ่ะ ต่อค่ะ มาต่อว่า กตัญญูกตเวทีก็หมายถึงการรู้สำนึกในบุญคุณและรู้จักตอบแทนบุญคุณพ่อแม่และสมาชิกในครอบครัวที่ดูแลเราจนเติบโตนี่คือความหมายของคำว่ากตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่และครอบครัวนะคะ อ่าดูจากภาพเห็นไหมคะเป็นยังไงเอ่ยเคารพและเชื่อฟังพ่อแม่ใช่ไหมอ่า คนนี้ก็อยู่กับคุณยายคุณยายก็คือครอบครัวนะคะ คอยดูแลเมื่อพ่อแม่ไม่สบายอ่าบางคนบอกหนูเป็นเด็กอยู่จะทำยังไงอ่ะเวลาคุณพ่อคุณแม่จะกินยาอ่ะเด็กๆก็เทน้ำให้คุณพ่อคุณแม่อ่ามีไข้ตัวร้อนเด็กๆก็ไปเอาผ้ามาชุบน้ำเช็ดตัวให้คุณพ่อคุณแม่ให้คนในครอบครัวได้ใช่ไหมคะอะไรที่เราสามารถทำได้เราก็ทำเมื่อโตขึ้นนักเรียนจะตอบแทนพระคุณของพ่อแม่อย่างไรตอนนี้เป็นเด็กใช่ไหมคะแสดงความกตัญญูกตเวทีโดยการเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนแต่ถ้าเมื่อโตขึ้นล่ะอ่าเมื่อโตคู่โตขึ้นเด็กๆก็จะต้องเลี้ยงดูนะคะแป๊บหนึ่งขอเปลี่ยนเป็นสีแดงเลี้ยงดูพ่อแม่ให้สุขสบายดูแลท่านในยามเจ็บป่วยปฏิบัติตนเป็นคนดีเชื่อฟังคำแนะนำและคำสั่งสอนของพ่อแม่การปฏิบัติตนเป็นคนดีเชื่อฟังคำแนะนำคำสั่งสอนของพ่อแม่เนี่ย เราสามารถปฏิบัติได้ตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะเมื่อโตขึ้นเราก็ดูแลเลี้ยงดูท่านในยามที่ท่านเจ็บป่วย อ่านะคะ มาถึงมงคลสามสิบแปดกันนะคะ มงคลสามสิบแปดหมายถึงสิ่งที่ควรปฏิบัติเพื่อให้เกิดความดีงามความเจริญแก่ผู้ปฏิบัติซึ่งมีอยู่สามสิบแปดข้อด้วยกันในระดับชั้นป หนึ่ง นี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ดังนี้อ่ามีอยู่สามสิบแปดข้อป หนึ่ง เราจะได้เรียนกี่ข้อนั้นไปดูกันเลยนะคะ อ่าข้อที่หนึ่งมาแล้วค่ะเด็กๆข้อที่หนึ่งนะคะทำตัวดีคือการปฏิบัติตนเป็นคนดี อ่าปฏิบัติตนเป็นคนดียังไงเด็กๆก็รู้ใช่ไหมคะไม่รังแกผู้อื่นไม่ว่าร้ายให้ผู้อื่น อ่าเนาะต่อไปอ่าหมายถึงอ่าเมื่อกี้นะคะบอกว่าการปฏิบัติตนเป็นคนดีอย่างที่คุณครูบอกว่า อ่าไม่ว่าร้ายผู้อื่นไม่ทำให้ผู้อื่นไม่ทำร้ายผู้อื่นแล้วก็ต้องเป็นยังไงตั้งใจเรียนไม่เกเรไม่ดื้อใช่ไหมคะอ่ามีเขาเรียกว่า ภาษาบาลีนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังเด็กๆดูด้วยนะคะว่าจะอ่านว่ายังไงดีเพราะว่าเขาเรียกว่าภาษาบาลีนะคะอเสวนา จะพาลานัง มีคำอ่านด้วยอเสวนา จะพาลานังอ่าเห็นไหมคะคุณครูอ่านถูกต้องเลยมีคำแปลด้วยค่ะคำแปลก็คือไม่คบคนพาล คนดื้อคนเกเรนะคะเราอย่าไปคบเนาะ อ่า คบคนดื้อบางทีเขาอาจจะชวนเราดื้อเราเกเรไปด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคบนะคะไม่คบคนพาล ต่อไปนะคะอ่านว่า ปันทิตา นันจะเสวนา อ่านว่าปันทิตานันจะเสวนาแปลว่าคบบัณฑิตคบบัณฑิตในที่นี้ไม่ใช่คนที่จบปริญญานะคะบัณฑิตในที่นี้ก็คือคนดีค่ะเด็กๆข้อที่อ่าเมื่อกี้บอกว่าไม่คบคนพาลแล้วเราก็ต้องคบบัณฑิตก็คือคบคนดี ไม่ใช่คนที่จบปริญญาตรีนะคะคบคนที่ดีค่ะเด็กๆเมื่อกี้ข้อที่หนึ่งไปแล้วต่อไปข้อที่สองค่ะว่าง่ายว่าง่ายคืออะไรก็คือการรับฟังเชื่อฟังในสิ่งที่พ่อแม่ครูอาจารย์และผู้อื่นแนะนำ แนะนำในสิ่งที่ดีนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีเนาะ ภาษาบาลีก็คือโสวัต โสวะโสวะจัตสตา โสวะจัตสตาหมายถึงเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายค่ะเขาสอนเราก็ต้องฟังเชื่อฟังและปฏิบัติตาม นะคะ ต่อไปข้อที่สามรับใช้พ่อแม่ คือการเอาใจใส่ดูแลปรนนิบัติรับใช้พ่อแม่ในเรื่องต่างๆพ่อแม่ไปทำงานกลับบ้านมาก็อาน้ำเย็นๆมาให้พ่อแม่ดื่มนะคะ ภาษาบาลีว่าด้วยกตัญญูตาอ่านว่ากตัญญูตาก็คือมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะคะ ระลึกถึงความ ดีของผู้มีพระคุณ มาคำถามชวนคิดนะคะถามว่าการเชื่อฟังพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยส่งผลดีต่อตัวนักเรียนเองอย่างไร เด็กๆคิดว่าเราเชื่อฟังพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะส่งผลดีไหมอ่ามันต้องส่งผลดีแน่นอนแล้วส่งผลดีอย่างไรก็เป็นเด็กที่ว่าง่ายแล้วก็เป็นที่รักของผู้อื่นใครสอนอะไรเราก็ฟังไม่ดื้อนะคะ ต่อไปค่ะหัวข้อต่อไปในเรื่องของพุทธสุภาษิต พุทธสุภาษิตคืออะไรพุทธสุภาษิตเป็นข้อคิดเตือนสติ พุทธศาสนิกชนไม่ให้ทำความชั่วนะคะให้ทำความดีและทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูตัวอย่างพุทธพุทธศาสนสุภาษิตกันนะคะอ่าพุทธศาสนสุภาษิตอันที่หนึ่งนี้อ่านว่าอัตตาหิอัตตโนนาโถ นะคะอ่านว่าอัตตาหิอัตตโนนาโถหมายถึงตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นก็คือแปลง่ายๆคือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจะทำอะไรเราต้องพึ่งตัวเองนะคะเด็กๆตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนหมายถึงการพยายามทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จได้ด้วยตนเองโดยไม่ต้องคอยให้ผู้อื่นมาช่วยเหลืออย่างเช่นการทำการบ้านการอ่านหนังสือแบบนี้นะคะ เราควรทำกิจกรรมบางอย่างด้วยตนเองเช่นอาบน้ำแต่งตัวตอนนี้เด็กๆอยู่ป .หนึ่ง แล้วเด็กๆอาบอาบน้ำเองคนเดียวได้ไหม แต่งตัวเองคนเดียวได้หรือเปล่าอ่าอัตหิอัตโนนาโถป .หนึ่ง แล้วต้องทำเองได้แล้วนะคะ ต่อไปมาพุทธศาสนสุภาษิตอันที่สองนะคะอ่านว่ามัต มาตา มิตตังสเกคะเร มาตามิตตังสเกคะเรแปลว่า มารดาเป็นมิตรในเรือนของตน เด็กๆเข้าใจไหมอะไรคือมารดาเป็นมิตรในเรือนของตนเด็กๆอาจจะงงอยู่อ่ามาดูความหมายนะคะ มารดาเป็นมิตรในเรือนของตนหมายถึงแม่เป็นมิตรกับลูกเพราะแม่รักและปรารถนาดีต่อลูกของตนอ่า เป็นมิตรกับลูกนะคะรักลูก ปรารถนาดีต่อลูกนะคะ เช่นยกตัวอย่างจากภาพเห็นไหมคะเวลาลูกเจ็บไข้ไม่สบายแม่ก็จะคอยช่วยเหลือดูแลอย่างที่สุด อ่าไม่มีไข้ไม่สบายแม่ก็เช็ดตัวยาให้นะคะอ่ามาดูกิจกรรม ข้อที่หนึ่งค่ะเด็กๆ เด็กในภาพกำลังทำอะไร ระหว่างลอกการบ้านเพื่อนหรือทำการบ้านด้วยตนเองถ้าตามมงคลสามสิบแปดเด็กๆต้องทำการบ้านด้วยตนเองค่ะใช่ไหมคะ อ่าต่อไปข้อที่สองนะคะการกระทำของเด็กในภาพก่อให้เกิดผลอย่างไร ถ้าเกิดว่าเด็กในภาพเนี่ยทำการบ้านด้วยตนเองจะเกิดผลอย่างไร มีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหา เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ทำงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จเร็ว ทำงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จเร็วก็ถูก แต่ที่ถูกที่สุดคืออันนี้ค่ะเด็กๆ มีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหา แล้วก็เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ทำเองใช่ไหมคะเด็กๆ ก็ต้องเข้าใจ เนาะ อ่ะ ต่อกันที่ข้อสามนะคะ ข้อสามว่ายังไง ข้อสามว่าถามว่าการกระทำของเด็กในภาพสอดคล้องกับพุทธศาสนสุภาษิตใด มีมาตามิตตังสเกคะเร มารดาเป็นมิตรในเรือนตน หรืออัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนอ่ะเด็กคนนี้ทำการบ้านด้วยตัวเอง ก็ต้องเป็นอัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ใช่ไหมคะ ทำเองก็จะเรียนรู้และเข้าใจ อ่า คำถามอีกคำถามหนึ่งค่ะ ถามว่าการศึกษาความหมายของพุทธศาส พุทธศาสนสุภาษิตมีประโยชน์ต่อนักเรียนอย่างไร เด็กๆคิดว่าเราเรียนเรื่องศาสอ่า เรามาเรียนรู้ในเรื่องของความหมายของพุทธศาสนาสุภาษิตเนี่ยมันจะมีประโยชน์ไหมอ่าเรียนก็ต้องมีประโยชน์ใช่ไหมคะ มีประโยชน์ยังไง อ่ะก็เพื่อใช้เพื่อทำให้ได้ข้อคิดเตือนสติที่จะนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นยกตัวอย่างอัตหิอัตโนนาโถ เราอยู่ในชีวิตประจำวันเราเราจะทำอะไรเราต้องทำด้วยตัวเองนะคะ จะได้เกิดความภาคภูมิใจ เอาละค่ะ มาที่ใบงานของเรากันนะคะ ใบงานว่ายังไงเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านคำชี้แจงก่อนนะคะ ตอนที่หนึ่งเขาบอกว่าให้นักเรียนระบายสีหน้าข้อความ ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติตนที่แสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่พร้อมตกแต่งให้สวยงาม ไปดูกันค่ะ การปฏิบัติตนตามหลักมงคลสามสิบแปดนะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปอ่านกันนะคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่งมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้วเด็กๆก็ระบายสีไอศครีมนี่เลยค่ะ ข้อสองเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนใช่ไหม ไม่ใช่ เมื่อกี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้กันเลยใช่ไหมคะ ข้อสามช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านใช่ไหมคะอ่าใช่แบ่งเบาภาระพ่อแม่ระบายสีไอศครีมตัวนี้เลย ข้อที่สี่เป็นเด็กดีว่าง่ายสอนง่ายใช่ไหมเอ่ย อ่ะก็ใช่ก็ระบายสีไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าทำงานที่ไม่สุจริตไม่สุจริตคือไม่ดีนะคะเด็กๆอ่าถูกไหมไม่ถูกไม่สุจริตก็เช่นลักเล็กขโมยน้อยแบบเนี้ยไม่ถูกต้องไม่สุจริตนะคะต่อไปข้อที่หกพูดจาดูถูกผู้อื่นเด็กๆเข้าใจคำว่าดูถูกไหมคะอ่าว่าพูดจาดูถูกผู้อื่นคือว่าให้ผู้อื่น ว่ายังไงอะเด็กคนว่าให้เพื่อนคนนี้ว่าเป็นคนขี้ขโมยแบบเนี้ยหรือว่าอ่าเป็นคนนิสัยไม่ดีอย่างเงี้ยไปว่าให้เขาแบบนี้ดีไหมอ่ะไม่ดีเขาเรียกว่าดูถูกผู้อื่นเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่ ต่อไปข้อที่เจ็ดไม่คบคนไม่ดีอ่าคนไม่ดีก็คือคนพาลเมื่อกี้มีใช่ไหมคะระบายสีไอศกรีมตรงนี้เลย ต่อไปค่ะข้อที่แปดคบเพื่อนที่เป็นคนดีต่อจากเมื่อกี้ ไม่คบคนพาลแล้วก็คบบัณฑิตบัณฑิตคือคนดีไม่ใช่คนที่จบปริญญาตรีนะคะเพราะฉะนั้นอ่าข้อแปดเด็กๆก็ระบายสี โอ้โหไอศกรีมของเรามีสีอยู่สี่อันเลยใช่ไหมคะระบายสีให้สวยงาม ไม่ใช่วงเหมือนคุณครูนะคะเด็กๆเด็กๆต้องไปเอาสีมาระบายสีไอศกรีมให้สวยงามเลยนะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวไปต่อกันตอนที่สองค่ะ ตอนที่สองให้นักเรียนตอบคำถามอ่าอันนี้จะยากนิดนึงนะคะ อ่าเป็นพุทธศาสนาสุภาษิตค่ะอัตหิอัตโนนาโถ อัตหิอัตโนนาโถคำแปลก็คือ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนใช่ไหมคะอ่า ข้อที่สองมาตามิตังสเกคาเร มาตามิตังสเกคาเรคือมารดาเป็นมิตรในเรือนใช่ไหมคะ แล้วประโยชน์ของพุทธศาสนาสุภาษิตก็คือใช้ทำอะไรเอ่ย ใช้เป็นสติเตือนใจตัวเองใช่ไหมคะเอาละค่ะเดี๋ยวไปดูแนวคำตอบของคุณครูกันนะคะ อ่าเดี๋ยวค่อยกลับมาตรงนี้ นี่เห็นไหมไอศกรีมเหมือนกันเลยนะคะ อ่านี่ค่ะ แนวคำตอบตอนที่สองอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนสีแดงๆนี่ค่ะ ข้อที่สองมาตามิตังสเกคาเรมารดาเป็นมิตรในเรือนตนสีแดงนะคะ ประโยชน์ของพุทธศาสนาสุภาษิตก็คือเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเป็นข้อคิดเตือนใจนั่นเองนะคะ เอาละค่ะใบงานมีสองตอนเรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่ง หนึ่งใบงานกันนะคะใบงานนี้อ่าจะว่าใบงานก็ไม่เชิงเนาะอันนี้เขาเรียกว่าแบบประเมินตนเองประเมินตนเองยังไง ประเมินว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ไปเนี่ย เรารู้มากน้อยแค่ไหนนะคะอ่ะบอกว่าให้ระบายสีลงในรูปดาวของแต่ละกิจกรรมที่นักเรียนคิดว่าทำได้ เพื่อประเมินการเรียนรู้ของนักเรียนตามระดับการประเมิน ถ้าระบายหนึ่งดาวคือปรับปรุง ระบายสองดาวพอใช้ ระบายสามดาวคือค่อนข้างดี ระบายสี่ดาวคือดี ระบายห้าดาวคือดีมาก อืม มาดูซิว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งกิจกรรมบอกความหมายความสำคัญและการเคารพพระรัตนตรัย เด็กๆคิดว่าตัวเองเข้าใจดีมากน้อยแค่ไหน ถ้าบอกว่าปรับปรุงก็หนึ่งดาว พอใช้ก็สองดาว ค่อนข้างดีก็สามดาว ดีก็สี่ดาว ดีมากก็ห้าดาว ให้เด็กๆระบาย เอาที่จริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าตัวเองเอ่อ รู้พอใช้ แต่ว่าระบายไปห้าดาวเลย ถูกไหมคะ ไม่ถูกนะคะ ต่อไปข้อที่สองกิจกรรมรู้บอกความสำคัญของหลักเบญจศีล เบญจศีลห้าข้อเด็กๆเข้าใจแค่ไหนอ่า ข้อสามกิจกรรมบอกความสำคัญของหลักเบญจธรรม เบญจธรรมห้าข้อ เด็กๆเข้าใจแค่ไหน ข้อสี่กิจกรรมบอกความหมายของอริยสัจสี่เด็กๆเข้าใจแค่ไหนนะคะ และก็ข้อห้า กิจกรรมยกตัวอย่างการปฏิบัติตนตามหลักสังคหวัตถุสี่เข้าใจมากน้อยแค่ไหน แล้วก็สุดท้าย ที่เรียนวันนี้เลยค่ะ กิจกรรมอธิบายการปฏิบัติตนหลักธรรมมงคลสามสิบแปดเด็กๆเข้าใจมากน้อยแค่ไหน เด็กๆก็ระบายสีตามจำนวนดาวนี้ที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆมานับจำนวนดาวจากตารางข้างบนเพื่อบันทึกผลการเรียนรู้ของเด็กๆนะคะ อ้าวว่าหนึ่งดาวเนี่ยมีกี่ข้อสองดาวกี่ข้อสามดาวกี่ข้อสี่ดาวกี่ข้อแล้วก็ห้าดาวกี่ข้อนะคะ เสร็จแล้ววงกลมล้อมรอบผลการเรียนรู้ของนักเรียนโดยนับจากข้อที่ได้ดาวมากที่สุด นะคะเอาละค่ะวงกลมเสร็จแล้วก็อ่าวงกลมล้อมรอบระดับความ ชอบของกิจกรรมในหน่วยการเรียนรู้นี้ อ่าชอบไหมเรียนเรื่องนี้เด็กๆสนใจชอบใจไหมถ้าชอบก็วงเลย หนึ่งชอบสองชอบสามชอบสี่ชอบห้าเนี่ยห้าชอบปานกลางนะคะ หกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่คือชอบมากเลยอ่าอันนี้คุณครู วงไว้ให้ดูเฉยๆเนาะอ่าเด็กๆวงได้แค่หนึ่งตัวเลขนะคะหนึ่งถึงสิบเนี่ย นะคะเลือกมาเพียงแค่หนึ่งตัวเลขเท่านั้นเองนะคะ เอาละค่ะกิจกรรมอ่ะสังคมศึกษาสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวสัปดาห์ที่สิบสองอ่ะก่อนก่อนที่เราจะไป อ่ะ จบกันสรุปก่อนนะคะ สรุปมงคลสามสิบแปดกันก่อน วันนี้เราเรียนในเรื่องของมงคลสามสิบแปดก็คือการปฏิบัติตามตนตามหลักโอวาทสาม การทำความดีไม่ทำความชั่ว การทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็การศึกษาพุทธศาสนสุภาษิต เมื่อกี้อ่า พุทธศาสนาสุภาษิตไปสองสามสองสามอันใช่ไหมคะอ่านะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวมาติดตามว่าสัปดาห์ที่สิบสอง เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรกันอีกแล้วเราจะมาเรียนรู้ในรูปแบบใดนะคะสำหรับวันนี้สัปดาห์นี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ